อ่ะนับตัวพี่หน่อย
ครับสวัสดีครับผมดินเนื้อทองหมวดพงษ์191ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็เกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สัตสีครับ
ตอนนี้ไปซ้อมอยู่ที่สติภายิมเนาะและอยู่นั่นมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้าง
มี น้องๆครับแบบ
พี่ๆน้องๆในค่ายที่นั่นช่วยกันเราฝรั่งด้วยใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ อายุ25
สูงเท่าไหร่
สูง166ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยบู๊ครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับเพชรนำโชค
ครับ
ไม่เคยต่อยกันเลย
ครับ
ครั้งแรกศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ดูครับ
มวยสไตล์
เตะขาต่อยหมัด
วันนี้มาเจอเพชรนำโชควางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ
แต่ตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเด็กแก้ไขอาวุธเขาเบอร์ดีเลยล่าสุดไปต่อยไว้ที่
ครับผม
RWS ป่ะ ที่ราชดำเนิน
ครับ
ใช่ป่ะ RWS ป่ะราชดำเนินเนาะ5 ยกเหรอ
ไม่ น็อกเอา3 ยกครับ
3 ยกเหรอที่
ครับ ราชดำเนิน
ราชดำเนินเป็นไงบ้าง
ก็ชนะ
ชนะมาเหมือนกันอันนั้นเวทเท่าไหร่103 ยก
119
119และอย่าง5 ยกอะที่เราต่อยไว้ก่อนไปต่อย3 ยกนั้นต่อยไว้ที่
ร้อย ต่อยไว้ที่ราชดำเนิน
เหมือนกันเวทเท่าไหร่5
ครับ
ยกเวทเท่าไหร่
116ครับ
116 เป็นไงชนะหรือแพ้วันนั้น
ครับ ชนะ
ชนะเหมือนกันวันนี้เลย121เลยอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
อ๋อเราไม่ไหวแล้วคือปล่อยขึ้นไปดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวบีบเดี๋ยวไม่ดีไม่ได้ต่อยเนาะอย่าง121นี่ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ครับ ก็มาเกิน
เกินประมาณเท่าไหร่ได้
ปอนด์นิดนึง
กลับมาวิ่งเหมือนเดิมยืดเส้นยืดสายร่างกายไฟนี้
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้พร้อมเอาชนะค่ายเหมือนเดิม
ครับผม ครับผม
คุมมากี่กิโล
ประมาณ5 โล
5 โลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
100 กว่าไฟ
หลักร้อยบวกเนาะคนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ พี่น้องช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
วันนี้ ขอโชคดีขอบคุณครับโอเค